สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่ร้านสเต็กเฮาส์นะครับในเมืองสระบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ใช้แอปเป๋าตังชำระเงินผ่านโครงการคนละครึ่งด้วยกันดูนะครับ ว่าจะง่ายสะดวกขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลย
ผมมาลองยืนหน้าร้านนะครับ และลองใช้แอปเป๋าตังนะครับ ค้นหา ร้านนะครับ โดยเข้ามาที่เมนูค้นหานะครับ จากนั้นเข้ามาที่เมนู คนละครึ่งนะครับ และเลือกค้นหาจากร้านที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็ปรากฏว่า ร้านสเต็กเฮาส์ขึ้นมาทันทีเลยครับ ง่ายมากๆครับ เมื่อผมทานเสร็จเรียบร้อยอย่างอร่อยนะครับ ทางร้านก็จะเข้าที่แอปถุงเงินนะครับ และเข้าไปที่เมนูคนละครึ่งนะครับ และใส่จำนวนเงิน วันนี้ผมทานไปในยอดเต็มคือ 317 บาทนะครับ ก็จะเจน QR code ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทางผมนะครับ ใช้แอปเป๋าตังสแกนชำระเงินต่อไปครับ ผมก็จะเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ เข้าไปที่ G Wallet นะครับ และเลือกสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ จากนั้นเลือกสแกน QR Code นะครับ ระบบจะทำการประมวลผลทันทีครับ และจะสังเกตเห็นว่า ยอดชำระเงินรวมคือ 317 บาทนะครับ และรัฐบาลได้ช่วยชำระให้ผมครึ่งหนึ่งโดยไม่เกิน 150 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเหลือยอดชำระ กับร้านค้าจริงคือ 167 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณรัฐบาลครับ ทางฝั่งร้านค้านะครับ สามารถเข้าไปที่แอปถุงเงินนะครับ และเข้าไปที่เมนูคนละครึ่งนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบรายการที่ได้รับเงินผ่านทางโครงการคนละครึ่งนะครับ โดยจะมีรายละเอียดให้หมดเลยนะครับผม ง่ายและสะดวกมากๆครับ
เป็นยังไงบ้างครับ สะดวกดีใช่ไหมครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำข้อมูลดีๆมาเผยแพร่แบ่งปันกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย